ยากาศเก็บเห็ดในโคกจ้าพี่น้องมาพ่อ
มาเจอเพื่อน
เพื่อน
เพื่อน love ค่ะ
เพื่อนอยู่บ้านของเรา
เออ
เอามาตะเข้ามาเตะ
เอาพวกเธอมาแต่เมื่อไห้ร่
โอ ยมาแต่มื้อเช้านี่แหมนี่
อืม
ได้ซุปหนึง
อืมได้อยู่ถือว่าได้อยู่
มาจากคนล่ะ
มากับลูกกับนายเปิ้ลน่ะเด็
เอาในเปิ้นตินั่น
เออ อันนี้ลูกไผ่นี่ย่า
เอาก็จำลูกว่าได้แล้วหวัดดีจ้าโอ้ย
ย่านี่
บ่เห็นเขาโดนเนาะก็จำบ่ได้แล้ว
เออ ก็บ่ได้ไปหามาหานั่นกันเนาะสู
เบิ้งโคกับแปนคักแปนแหน่พี่น้องเอ้ยพุ่น คักก็ล้านมันพุ่น แปนคักอีหลี โอ้ยก็นึกว่ามันบ้านใดเนาะ
เออมาเจอพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงว่าโอ้ยจำได้ <laughs> จำได้มาจากหลอบไปมาจากหลอบไป
อุ้ยมาดูแต่บ่เคยได้
ตี
เพิ่งจะมาอีกนี่ลูกมา
โอ
ก็เลยเพิ่งมาเขาบักงาม
้ โอ้เลยพาลูกมาเก็บ
กูบ่ถามดอกกูว่าเขางามอยู่
เออก็งามพอได้อยู่ได้กินอยู่ล่ะผลดี ผลดีเนาะ
ก้าวหน้าเว้ย
เออเก็บไป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออ
พุ่นบักลาก็จะเป็นได้เสียมดีเนาะ ก็ได้เสียมดีแท้
นี่ไงเจ้า
เอ้า เฮ็ดหยังล่ะนั่นน่ะ
เฮ็ดดอกแดงๆไหมคะย่า
เออเก็บเอา เฮ็ดตะหมากน้อยก็เอาโลดกินได้เบิดละ
เอาเสียมเสียม
งานนี้เตยพ่อแจงเลยได้งาน
ไง
โอ้ย
นี้
จักซุปนี่ล่ะ นี่ล่ะเอา มนก็ไปเอาพุ่นอยู่ในปันไดก็มนเข้าไป
มาตาเศร้าคุณ
ดอกน้อยๆก็สวย
<laughs> ดอกน้อยๆก็เอาโลดค่อยเก็บไปนี่เด้ ดอกจังสีเอาบ่ซั่นแหน่เบ้า
เอาเหมือดแล้ว
โอ้เฮ็ดน้ำหมากน้อยเด้เฮาบ่เอาเด้
มันหนังแข็งเอาอยู่
ติมันเป็นเห็ดน้ำหมากน้อยโบราณเฮาแหม
เออสมัยตะกี้เนาะ
เออแม่นอยู่ตะกี้
มันอยู่เป็นก้อน
โอ้ไปคอยหาไปโอ้ยสิได้ซุปไปป่นดอก
เออ มันหลายคนมันสิได้กิน
คันเว้าเลี้ยงเห็ดกับมันพี่น้องเอ้ยมันผู้ใดกับมันอยากมาเก็บ
อืม
โคกับแป้นแป้นแต่ว่าฝนตกเห็ดเลยบ่ใครออกปานใด
คันเฮ็ดอันคันฝนบ่ตกใครอยู่เด้เนาะ
ถ้าฝนบ่ตกก็สิมีกว่านี้อยู่ นี่มื้อนี้ก็ ได้ซ้ำนี่ล่ะจ้าพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้โดนดอกเก็บไปอีกหาได้เพิ่ม ค่อยเก็บไป ปกไหม มองได้บ่มีน้ำก็ไคอยู่ <laughs> ไปน้ำบานของเราเหรอตี
บ่สามคนน่ะอยู่นำกัน
ตีโอ้ ไปน้ำบานของเราเหรอไป หลงกันเหรอเด้อพี่น้องมันเนี่ยสวนกันกับบ้านอื่น เก็บเห็ด อยู่โคกบ้านบักโวจ้ามื้อนี้อยู่โคกบ้านบักโวเห็ดก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ห่างๆ ห่างๆโอ้ยจะก้มเอาอีหยังดอกนั่นก็ได้
เห็ดแดงน้อยนั่นล่ะนี่
โอ้ย
พอได้ตื้ม
เอาเอิ้นหากันแซวซะแล้วบัดนี้ เก็บไป ดีหันมีเห็ด บ่หก แปลนคักอีหลีเลยนี่ เนาะ
เอิ้นเนี่ยเด้อคันพ่อเฮ็ด
<laughs> เอ้ยบ่เอิ้นแล้วก็สิเอา คักๆแล้ว
เอาเก็บผู้เดียวเด้อ
ถ้าพ่อเห็ดปวกแม่ เก็บไปหลายคนก็สิได้แกงอยู่ดอกมาหลายคน
เออ เก็บไปกับบ่กินดอกตะกี้ก็ได้มีตาใส่ตู้ไว้
เออ ติ
เออ
มีแต่ใส่ตู้ไว้ติ
แม่น
เอิ้นหากันพี่น้องเอ้ยบรรยากาศในโคก
ตกแห้งบ่อยู่บ้าน
ตกแห้งเด้ฝนตกแห้งอยู่ แห้งทุกมื้อตกดีคักฝนก็ได้
ต้องตรวจสอบข่าวสารตรวจสอบไป
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก ว่างก็จังไปหากัน เออ แม่นอยู่ พ่อพี่น้องในโคกเก็บเห็ด เลยถามข่าวกัน โดนๆพ้อกันเทื่อนึงเนาะ บังเอิญอยู่เด้มาพ้อกันในโคก คุยกันไปเก็บเห็ดไปนำ โดนๆพ้อดอกหนึ่ง <laughs> โคกกับเป็นแปนเออ ยุงก็กัด ไอ้คอยเก็บไป นี่แหละพี่น้องเพิ่งจะได้ซ้ำเหนียว คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้าฝ้าวเก็บเห็ดก่อนจ้าพี่น้องเพิ่นสิได้หลายก็